กินคอลลาเจนแล้วผิวดีจริง หรือเป็นเพียงแค่การตลาดดูคลิปนี้ให้จบครับ คุณครับทุกวันนี้พอเปิดทีวีขึ้นมาก็จะเจอแต่กับคอลลาเจนและการบอกโปรโมชั่นครั้งสุดท้าย โดยใช้ดาราศิลปินที่มีชื่อเสียงมารีวิวให้เกิดความน่าเชื่อถือ แต่จริงๆแล้วมันดีสำหรับผิวเราจริงๆไหม คลิปนี้มีคำตอบให้ครับก่อนอื่นเราก็ต้องทราบกันก่อนนะครับว่าคอลลาเจนนั้นคืออะไร คอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ในผิวของเรา เพื่อทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงยืดหยุ่นและมีความชุ่มชื้นครับ แต่พอเราอายุ ยี่สิบห้า คอลลาเจนในร่างกายของเราจะเริ่มสร้างน้อยลงเรื่อยๆ ปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณของการเกิดริ้วรอย ผิวแห้ง ผิวขาดความยืดหยุ่น และเป็นสัญญาณของความแก่ครับและข้อสงสัยที่ทุกคนถามกันก็คือ พอเรากินคอลลาเจนเข้าไปแล้ว ร่างกายเราจะสามารถสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นหรือเปล่าคำตอบก็คืออาหารเสริมคอลลาเจนชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันคืออาหารเสริม และคอลลาเจนก็คือโปรตีน ถ้าในหนึ่งวันเนี่ยคุณสามารถบริโภคโปรตีนได้อย่างเพียงพอ คุณก็ไม่จำเป็นต้องกินคอลลาเจนเข้าไปเสริมครับแต่ก็จะมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมหนูกินคอลลาเจนไปแล้วผิวฟูผิวขาวผิวอิ่มน้ำซึ่งก็ต้องขอตอบว่าคอลลาเจนบางยี่ห้อเนี่ยใส่สารที่มีประโยชน์เพิ่มเติมเข้าไปในคอลลาเจนนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างคอลลาเจนยี่ห้อเมจิที่ผมก็กำลังกินอยู่นะครับ คอลลาเจนยี่ห้อนี้ใส่สารวิตามินซีและอาร์จินีนเข้าไปนะครับ ซึ่งสารสองตัวนี้เป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในการสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราครับ โดยสารสองตัวนี้จะเข้าไปในเซลล์ผิวของเรานะครับ เพื่อไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนออกมาได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นกินสารสองตัวนี้ไปแล้วร่างกายจึงสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้น ซึ่งเป็นเหตุทำให้ผิวของเราเนี่ยฟูขึ้น และดูมีสุขภาพดีขึ้นครับ และสารอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากที่ใส่ไปในคอลลาเจนตัวนี้ก็คือกลูโคซามีน สารตัวนี้มีหน้าที่สำคัญก็คือเป็นเกราะป้องกันผิวของเราจากรังสี ยู วี จึงไปลดการทำงานของเซลล์เม็ดสีให้ผลิตเม็ดสีเมลานินออกมาน้อยลง จึงเป็นต้นเหตุทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นและฉ่ำน้ำขึ้นด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับคอลลาเจนที่ดีจะไม่ได้มีแค่โปรตีนที่ใส่เข้าไปในผงคอลลาเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่คุณจะซื้อคอลลาเจนผมแนะนำให้คุณพลิกดูส่วนประกอบของคอลลาเจนแต่ละยี่ห้อนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ โดยคอลลาเจนที่ดีนะครับต้องมีหนึ่งคอลลาเจนที่เป็นโปรตีน สอง ก็คือวิตามินซีสามก็คือกรด amino acid หรือว่าอาร์จินีนนะครับ โดยวิธีการกินคอลลาเจนนะครับผมแนะนำให้คุณกินพร้อมกับน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้ว โดยกินในเวลาที่ท้องว่างทำให้ร่างกายสามารถดูดซับไปใช้ได้เร็วที่สุดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความรู้ในคลิปนี้ หวังว่าความรู้ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อคอลลาเจนเพื่อบำรุงผิวของคุณอยู่นะครับสำหรับคนที่สนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้ผมแนะนำให้คุณกดติดตามเพจของ Mirabel Clinic ในเพจจะมีความรู้ดีๆมากมายเกี่ยวกับการดูแลผิวให้คุณได้ติดตามนะครับ